นายคิดว่าเลเวลอนจะชนะ Apex Six ไหมนะ
นั่นสินะครับ ของแบบนี้นะก็ต้องดูให้ตาเห็นเท่านั้นแหละ แต่ว่าสิ่งเดียวที่รับรู้ได้เลยคือ บรรยากาศของเขาคนนั้น เปลี่ยนไปแล้ว เหมือนกับวับหนึ่งที่สู้กับผมเมื่อวันก่อนเลยฮะ
แว็บหนึ่งนี่คือยังไงเหรอ พูดอย่างกับว่าราชาทำไปโดยไม่รู้ตัวเลยอะ
เชื่อฉันเถอะครับ เพราะตาของเขาน่ะ มองไม่เคยพลาดหรอกครับ
เน่รูบี้ เธอรู้จัก Muscle Memory หรือเปล่า มันเหมือนกับการทำงานอะไรซ้ำๆจนร่างกายรู้เห็นและจดจำไปโดยไม่รู้ตัวหรอมั้งนะ และฉันน่ะเปรียบอะไรแบบนั้นเหมือนกับ pattern เกมยังไงล่ะ
แล้วมันยังไงเหรอ คิดว่าตัวเองเล่นเกมอยู่หรือไง
ที่จะสื่อก็คือ ตอนนี้ฉัน อ่าน pattern ของเธอออกหมดแล้วต่างหากนะ
สุดท้ายแล้ว นายก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆสินะ ฉันละผิดหวังจริงๆเลย เลิกพูดจาไร้สาระ แล้วมาทำให้มันจบไวๆเถอะ
หลบได้ทันเหรอ
เฮ้ยหลบแบบนั้นได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้มันไวมากเลยนะ
ถ้างั้นก็ถึงตาฉันเอาคืนแล้วสินะ
ก็บอกว่าเลิกพูดจาเพ้อเจ้อได้แล้วไง เอ๊ะ เดี๋ยวสิ หลบได้งั้นเหรอ ได้ยังไงกัน เมื่อกี้ฉันเหวี่ยงอาวุธไปเร็วมากๆเลยนะ ไม่สิ อาจจะแค่บังเอิญก็ได้ มีช่องโหว่แล้ว ตอนนี้แหละ
ถ้าหลบของเฮียแจ็ค ดอทมาสเตอร์
เมื่อกี้เจ้าหัวสตรอเบอรี่พูดว่าอะไรนะ
ฮะ ท่าหลบแบบนั้นมัน
จริงด้วย คนคนนี้ กำลังเลียนแบบลุงแจ็คอยู่ นี่นายทำได้ยังไงน่ะ
ไหวพริบไง ลุงแจ็คพูดกรอกหูฉันจนฉันจะหลอนแล้วเนี่ย แต่ก็นั่นแหละนะ ฉันเองก็ตกใจเหมือนกันนั่นแหละที่หลบแบบนั้นได้อะสงสัยคงแค่บังเอิญเหรอมั้ง
แล้วยังไงล่ะ ถึงนายจะก๊อปปี้ท่าของลุงแจ็คไปได้ แต่สุดท้าย นายก็ต้องแพ้ให้กับ Apex Six อย่างฉันอยู่ดี
ก็จริงของเธอนั่นแหละลูบี้ ถ้าฉันเอาแต่หลบไปไปมามาเดี๋ยวก็หมดแรงแล้วก็โดนเธอจัดการอยู่ดีอะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะเป็นไง
ท่าแบบนั้นมันท่าเตรียมสู้ของฉัน อย่าบอกนะว่า เจ้าหัวสตรอเบอรี่เน่านั่นจะ
ตอนนี้อันติของฉันเต็มแล้ว โอกาสที่ฉันจะชนะเธอได้คือ 100%
อย่ามาล้อเล่นนะแบบนี้มัน ขี้โกง ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่แค่ Perfect God กับอากนี่แล้ว ถ้าโจมตีแบบนี้ ต้องไปเอามาจากคนอื่นอีกแน่ๆ แต่หมัดที่แรงเร็วๆแบบนี้ ไปเอามาจากใครกันนะ
เป็นไง ฉันพอจะน่าสนใจสำหรับเธอขึ้นมาบ้างหรือยังล่ะ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นสักหน่อย อย่าได้ใจให้มันมากนัก
จริงเหรอ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ เฮ้ย
โดนเสยขึ้นฟ้า แค่บอกนะว่า
ถูกต้องครับ Apex Six Ruby Agony Style Air Combo เทคนิคต้องห้ามของราชา เล่นจอยเดียว
ท่านั้น ใช้พลังกายสูงมาก ทำได้ยังไงกัน
นั่นสินะ ฉันก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันน่ะ แค่ดูแล้วทำตามมั้งนะ
แค่ดูทำตามเนี่ยนะ อย่ามาเลยนะไอหัวสตรอเบอรี่เน่า
เอ๊ะ
เฮ้ย
ราชาแกล้งเด็ก
ราชาแกล้งเด็กเหรอคะ
เอาเฮ้ย ฉันเปล่านะ ไม่ได้จะทำให้ร้องไห้สักหน่อยอ่ะฉันขอโทษนะรูบี้แบบว่า
ไม่รู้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 แหละ แต่เห็นแล้วมันหงุดหงิดสุดๆไปเลยดินิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีคุณก็เลยไอหัวสตรอเบอรี่เน่าเอ้ย
เอ้า ไงฉันดูเป็นตัวร้ายเฉยเลยอะ พอเลยเลิกมองฉันแบบนั้นได้แล้วเดี๋ยวไล่ทุบเรียงตัวเลยนี่โตๆกันแล้วนะ ฉันไม่ได้รังแกเด็กสักหน่อยอะ เว้ย what
กูโดนโตมีกูโดนโตมี กูโดนโตมีกูโดนกอกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
นี่มันสถานการณ์แบบไหนเนี่ย เฮ้ยกรรมการ มันต้องมีสักขีพยานในแมตช์นี้ไม่ใช่หรือไงกลับมา เดี๋ยวก่อนกลับมาเถอะฉันไม่ได้แกล้งสักหน่อยอยู่ดีๆรูบี้ก็ไปฉันไปดูได้ไงกลับมาก่อนแล้ว <laughs> กลับมาก่อน <coughs> เอาเป็นว่าไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม โทษทีฉันอาจจะลงไม้ลงมือหนักไปหน่อยเดี๋ยวหาของอร่อยๆมาให้กินเป็นการไถ่โทษแล้วกันนะ โอ๊ยเตะก็เฉยเลย
ไม่หรอก การต่อสู้กับ Apex Six มันควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะผลแพ้ชนะในการแข่งขัน มันไม่ใช่แค่ผลแพ้ชนะเฉยๆ แต่ว่ามันคือการสูญเสียทั้งศักดิ์ศรีและเกียรติยศยังไงล่ะ
หา หมายความว่าไงอ่ะกับอีกแค่แพ้แมตช์เดียวถึงกับต้องขายหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยโดนอีกแล้วไม่มีใครเข้าข้างฉันเลยเหรอ ช่วยฉันหน่อยฉันโดนถีบไม่หยุดเลยนะ
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนายหัวสตรอเบอรี่เน่านี่เน่าอย่างสมองเลยหรือไงวะ
ถามหมาให้หมาไปถามใครอะ เอ้าเฮ้ยว่าไงนะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันชื่อเลวิลอนน่ะไปถึงราชาทั้งทีอ่ะช่วยเรียกให้มันเต็มยศหน่อยสิโธ่
ได้เลยถ้างั้นก็ ยินดีที่ชนะการประลองนี้นะคุณเอพิซิลำดับที่4ราชาเลวิลอน
นะ เมื่อกี้ ว่าไงนะ
ยินดีที่ชนะการประลองนี้นะคุณเอเปกซิลำดับที่4ราชาเลวิลรอนทำไมชนะฉันได้แล้วยังอยากให้ฉันอวยยศอีกหรือไงฮะ
อ่ะก็แย่ละฉันไปเป็น Apex Six กี่โมงเนี่ยเฮ้ย ไอคนที่เป็นน่ะมันเธอไม่ใช่หรือไงอ่ะ
กฎการประลองของเอเปกซิกหากผู้มีพยานรู้เห็นในการประลองชิงตำแหน่งหากผู้ท้าประลองชนะจะได้รับตำแหน่งนั้นไปทันทีเรื่องง่ายๆแค่นี้ใครๆก็รู้นะราชาไม่สิไอหัวสตรอเบอรี่เน่า
จริงปะเนี่ย
ก็ใช่นะสิ ของแบบนี้มันก็แน่อยู่แล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าท้าสู้กับ Apex Six โดยที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอ่ะ
หา พูดอะไรยังไม่เห็นเข้าใจเลยที่ฉันท้าสู้รูบี้ไม่ได้จะสู้เพื่อช่วงชิงตำแหน่งหรืออำนาจจากรูบี้สักหน่อยอ่ะ ก็เห็นว่ารูบี้เก่งดีก็เลยอยากจะลองสู้ด้วยมันก็แค่นั้นเองอ่ะ อย่างที่รู้ๆกันน่ะถ้าเกิดสมมติเราเก่งแล้วก็พอที่จะทำอะไรสักอย่างได้ใช่ไหมล่ะ เรื่องตำแหน่ง Apex Six อะไรนั่นฉันไม่เคยสนใจเลยแม้แต่นิดนะ
ฮะ <laughs> งั้นได้นี่แหละเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่ง Apex Six ต่อจากฉันแล้วล่ะ
ก็บอกว่าไม่อยากได้ไงจะมายัดให้ฉันทำไมเนี่ย
โอ้ยชนะไปแล้วก็รับไปเถิดนะไอหุ่นสตรอเบอรี่มาเอาไป
ไม่เอา จะเอาก็เอาไปเถอะของดีพี่เก็บไว้เถอะ
ก็บอกว่าให้เอาไป เอาไปสักทีเถอะนะ
เอ้ยมันก็แค่ชนะเฉยๆให้มันจบไปเลยไม่ได้หรือไงทำไมฉันต้องรับตำแหน่งฉันแค่ชนะเองอะก็ทำเป็นเหมือนมันแบบว่า ก็แค่ชนะเงียบๆได้ไหมอะถ้างั้นน่ะก็อย่างที่บอกก็แค่อยากสู้กับคนเก่งๆเฉยๆอะฉันไม่ได้อยากได้ตำแหน่งก็แค่ชนะส่วนเธอที่แพ้ก็ไปนอนกลิ้งอยู่บ้านง่ายๆก็แค่นั้นเองไม่ต้องพิธีรีตองก็ได้อะ
ถ้ามันชนะเฉยๆแล้วกลับไปนอนกิ้งเฉยๆได้ก็คงไม่ต้องมีพิธีตีตองอะไรแบบนี้หรอกนะเข้าใจไหมเนี่ยไอ้คนสตรอเบอรี่เน่าฟังกันไหมฟังกันไหม
นี่เป็นราชาที่จะมา
นี่เป็นราชา
นี่เป็นราชา
เป็น
ที่เป็นผู้นำของเรา
ที่จะมาเป็นผู้นำ
ผู้นำของเรา
จริงดิ
เราจริงดิ
จริงดิ
หดหู่
หดหู่สุดๆ
หดหู่สุดๆเลยครับ
สุดๆเลยล่ะครับ